นี้ได้แนวคิดมาจากไหนอะคะ
อ๋อ ก็เห็นตุ่มมันแตกอะค่ะ ก็เลยให้แฟนเจาะแล้วก็เอา ลองใส่ดูให้มันบังลม บังลมได้พอดีเพราะถ้ามันอุ่นๆก็กอดได้ <laughs> มันไม่เลอะเสื้อผ้าเราด้วย
อ๋อคือ อืม
เขม่าจากแก๊สอะไรเงี้ยมันก็ไม่ออกมาโดนเสื้อผ้า
อันนี้คือที่เจาะเนี่ยค่ะคือได้แนวคิดมาจากไหน
จ้ะ ก็ ขี้เกียจทิ้งตุ่มก็เลย คิดเอาเอง
อ๋ออ๋อ แล้วใช้มากี่ปีแล้วอันเนี้ย
<laughs> เพิ่งเนี่ยใช้ที่นี่7 ปี
อ๋อเริ่มตั้งแต่เปิดตลาดเลยเหรอคะอ๋อ
จ้ะเพราะว่าตอนแรกอยู่ตลาดนู้นแล้วเขา เกณฑ์มานี้หมดเลยกรมมาเปลืองแก๊ส
อ๋อคือยังอ๋อ
เปลืองแก๊สด้วย อันนี้ประหยัดได้เยอะ
มากินกาแฟที่นี่บ่อยไหมอะคะ
ประจำค่ะ
อ๋อ
ประจำ
ขายของในตลาดนี้เหรอคะ
มา อยู่ดงไม้ห้วมหวดค่ะ
อืมมาทุกวันเลยเหรอ
ก็ไม่ทุกวันเท่าไหร่ค่ะ
มาช่วงเวลาไหนอะคะ
ตอนเช้า
แล้วรสชาติกาแฟที่นี่เป็นไงบ้างคะอร่อยไหม มันยังไงยักหน้าเนี่ยคือมันยังไง
อืม
รสชาติเป็นไง
มันไอ้น่ะ กินแล้วรู้สึกมัน ถ่ายง่ายแล้วก็ สรรพคุณดีค่ะ
แล้วลูกค้าที่มาค่ะ ประมาณช่วงไหนเยอะที่สุด
ช่วงประมาณตี 3ตี 2ตีประมาณเนี้ยค่ะเพราะจะมีลูกค้าแบบ งานศพงานแต่งอะไรพวกนี้ แล้วก็ร้านชำขายของชำตามป่าตามเขาอะไรเงี้ยจะมาซื้อตลาดนี้เป็นตลาดส่ง ตลาดขายส่ง
แล้วลูกค้าที่ประจำเนี่ย ที่เยอะที่สุดคือ
คนในตลาดเนี่ย